สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ตอนเย็นๆ นี่ก็คือตัว Samsung Tab 7.0 นะครับ ติดล็อก Gmail เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะครับ เครื่องพวกนี้มันเป็น Android ที่เป็น 5.1.1 นะครับ เป็นตัวเก่าๆ การปลดล็อก Gmail นี้จะแตกต่างจากตัวใหม่ๆหน่อยนิดหนึ่ง ตอนนี้ถัดไปก่อนนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยก็ถัดข้ามไปให้ไปถึงตรงที่ว่า ติดล็อก Gmail นี่ก็ย้อนกลับครับ ย้อนกลับมาที่หน้าเริ่มต้น ครับกด3กดปุ่มโฮมนี่3ครั้ง ขึ้นมาอย่างนี้ วาด ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตรงนี้ข้างบนเนี่ย แล้วก็กดออกจากตัว หมวดนี้นะครับ กด3ปุ่มเสร็จเรียบร้อย แล้วให้ไปที่ การเข้าไปถึงตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่ต้องยินยอมนะครับ กดทิ้งก่อน เราจะไม่ไปโคมนะครับ ไปตรงที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่เชื่อมต่อกับตัวนี้ไม่ไปโคม ไม่ไปตัวโคมนะครับ เข้าไปตรงนี้เสร็จมาจะเป็นหน้าอย่างนี้ เสร็จแล้ว แตะข้างบน แล้วเลือกไปที่ ประวัติการดาวน์โหลด เข้าไปดู เนี่ยประวัติการดาวน์โหลด เข้ามาถึงปุ๊บ เราจะมี SD card ที่เราเตรียมไว้ใส่โปรแกรม ไว้นะครับ เสียบเข้าไป ตอนนี้ในเครื่องยังไม่มีครับ เสียบ SD card ที่เรามีโปรแกรม bypass อยู่ เสียบเข้าไปก่อน เจอ SD card ก็ถัดไปไปที่ SD card นะครับ FRP นี่ 2019 ที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ เสร็จเรียบร้อย จะติดตั้งคันนี้ <coughs> ดูซิว่ารุ่นเก่าๆจะให้ยอมติดตั้งพวกนี้ไหมแต่ส่วนมากมันเวลาเราจะแตะไป แล้วผมจะลองดู อันนี้ไม่ยอมไม่ติดตั้งนะครับ คือเป็นระบบปฏิบัติการบายพาสเพราะเป็น Android 5.11 เนี่ย ตัวเก่ามากเห็นไหม ก็มาติดตั้งตัวนี้ไปก่อน โอเคครับ กดติดตั้งไป เมื่อเสร็จแล้วนะ เราตัวนี้ เดี๋ยว จะติดตั้งตัวที่ว่า เป็นรีโมทลองดูรีโมทติดตั้งได้ครับรีโมท ปกติถ้าทำกับเวอร์ชัน Android สูงๆก็ต้องมีติดตั้งโปรแกรมรีโมทแต่คราวนี้ผมทดสอบให้ดูว่า มันจะเป็นไหม และจุดสำคัญคือ 5.11 เนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นมันใช้โปรแกรม bypass ของ Samsung ได้เลยนะ บางตัวเดี๋ยวรอติดตั้งตัวนี้เสร็จเดี๋ยวมาลองกัน ระบบการ bypass Gmail นะครับอยู่ที่ระบบปฏิบัติการของ Android ว่า Android เท่าไหร่ นะ ถ้าหลายๆท่านเข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องที่หมูหมูมาก โอเคครับรอ อันนี้ผมจะไปที่ตัว P Free Bypass ของ Samsung ตัวนี้อ่ะเราติดตั้งดู ติดตั้งเข้าไป ขออภัยนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์มันเยอะแต่นี้ครับหมามันเยอะครับ รบกวนไป ทั้งหมู่บ้านทั้งประเทศเลยเห็นไหมเปิดขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเข้าตรงนี้ได้สรุปว่า Android 5.11 ใช้โปรแกรม Free Bypass ของ Samsung ผ่านไปได้นะครับ ก็ให้ใส่ Gmail เราได้ โอเคนะครับใส่ Gmail ใส่รหัสผ่าน ให้เสร็จเรียบร้อย ที่เราจำได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมไม่ให้ดูนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็ กลับมาที่หน้าเดิมทำการตกลงไปสำหรับช่างหลายๆท่านมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผ่านแล้วส่งงานเรียบร้อย ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ